สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ พี่ปายมาอัปเดตนะคะ สวนมะนาวให้ดูนะคะ สวนมะนาวในต่างแดนพี่น้องนะคะ ดูอัน มันดกดกแต่ว่ามันไม่ติดนะคะเพื่อนเนาะ ดูเหมือนมันมีลูกดกนะเพื่อนแต่มันไม่ค่อยติดนะคะเพื่อน เราพามาอัปเดตต้นมะนาวที่หน้าบ้านนะคะ ของบ้านพี่ปายบุรีรัมย์นะคะ พี่น้องนะคะ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ วันนี้นะคะ พยากรณ์อากาศก็เตือนอีกแล้วนะคะ Storm coming นะคะช่วงบ่ายนี้นะคะ พายุเข้าแล้วก็จะมีลมแรงเนอะเพื่อนเนาะเห็นบ่ พายุเข้านะคะ พยากรณ์อากาศนะคะว่าพายุจะเข้ามาเนาะ storm แต่แบบว่าพายุเข้าแต่ว่า พื้นที่ของพี่ใบนี่ยังจะไม่โดน ค่อนข้างรุนแรงนะไม่โดนนะไม่โดนค่อนข้างรุนแรงแต่ก็โดนนะ เพราะว่า ในพื้นที่ แถวแถวอาราวเนี่ยนะคะเพื่อนจะโดนนะเพื่อนพายุนะคะในการพายุเนาะพี่น้องนะนี่จากพยากรณ์อากาศทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะของประเทศ ออสเตรเลียนะคะเราก็เลยพามาอัปเดตให้ดูนะคะนั่นเพื่อนพอเราดูต้นมะนาวแล้วเรามาดูต้นอัน ดอกแคกันบ้างพี่น้องหลังจากที่เราตัดต้นมันลงนั่นเพื่อนเห็นปะ นี่นะคะดอกก็มีแล้วนะคะ ยอดเต็มเลยพี่น้องไม่ได้เด็ดเลยช่วงนี้ไม่ได้กินดอกแคเลยพี่น้อง นี่นะอันตรงนี้พี่ใบเด็ดทิ้งเนาะเอาให้เพื่อให้มันแตกยอดเนาะเราก็ใช้มืออันเด็ดทิ้งนะ ว่าจะ ตำน้ำพริกแล้วเก็บดอกแคลวกอยู่เพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดมันก็จะแก่เนาะเพื่อนดอกแคเราจะต้องเด็ด บ่อยๆเพื่อให้มันแตกกิ่งนั่นเพื่อนเห็นปะ นี่เนาะก็เลยพามาให้ดูนะคะกับบรรยากาศหน้าบ้านนิดหนึ่งนะคะสำหรับเช้านี้นะคะจากดูต้นดอกแคเราก็มาดูต้นมะละกอนิดนึงพี่น้องมันเป็นเชื้อราเนาะนี่เนาะ มะละกอที่บ้านพี่ใบมันเป็นเชื้อราเนาะ เราก็พยายามรักษาอยู่พี่น้องนี่เห็นปะไม่งามเลยนะก็ฝักไม่งามเลยนะคะ ก็ พี่ใบก็ดูแบบดูแลรักษามันอยู่นะเพื่อนเพื่อให้มันรอดนะแล้วก็เราก็หว่านเม็ดใหม่อยู่นะคะเพื่อนถ้ามันไม่ดีเราก็จะต้องตัดทิ้งนั่นเพื่อนเห็นปะ ข้างบ้านก็ดอกไม้งามนะดอกกุหลาบงามนะเพื่อน ป๊าดอุ้ย ดอกกุหลาบหน้าบ้านพี่น้องงามงามเห็นปะ งามเราพามาให้ดูนะคะโอ้ยดึงแรงหักเลยพี่น้องนะ นี่เนาะโอ้ยแดดออกนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับพี่ Bai Buriram ดีๆตลอดมานะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆนะคะ เราก็จะพามาอัปเดตสิ่งดีๆนะคะเพื่อนนี้เนาะ กับความสุขในต่างแดนนั่นเพื่อนนี้เนาะมีมะนาวอยู่ต้นหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ค่อยได้ ติดลูกนะมันไม่ค่อยติดลูกพี่น้อง มันไม่ค่อยติดลูกนั่นเพื่อน เห็นเพราะนี่ลูกมันเต็มเลยนะคะ แต่มันไม่ค่อยรอดนะมันร่วงหมด พอเวลานั้นมันก็ร่วงมันไม่ติดนะคะเพื่อน คงจะได้ลูกเดียวนี่ละมั้งพี่น้องนี่เนาะ ตาลู่โตนหลายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ